สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลามาอัปเดตแง่มุมธุรกิจข้อคิดทางการตลาดและไม่พลาดกับเทรนด์เทคโนโลยีในการตลาดเงินล้านค่ะ เราพบเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 11 นาฬิกาแบบนี้นะคะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับแอมมี่ทวันรัตน์ค่ะ
เพนพัสวีค่ะ
มีหลากหลายช่องทางเลยค่ะ ที่คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้สดๆเลยนะคะ ผ่านทางหน้าจอของ TNN หมายเลข 16 นี้ค่ะ แล้วก็ยังมีในช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะที่ True ID Facebook Page ของเราที่ TNN Live แล้วก็ YouTube ด้วยที่ TNN ออนไลน์ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะวันนี้ข่าวคราวในแวดวงธุรกิจการตลาดมันแน่นเลยนะต้นสัปดาห์แบบนี้นะโดยเฉพาะเรื่องที่หลายคนกำลังสนใจอยู่คือเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าค่ะก็มีแบรนด์ที่ชื่อว่า
ค่ะ
ZEEKR นะเป็นแบรนด์ล่าสุดนะคะที่เข้ามาบุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย
ค่ะ
ประเด็นคืออะไรไหมคะเขาบอกว่าเขาตั้งเป้าหมายเลยบอกว่าจะต้องขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งนะตลาดยานยนต์ไฟฟ้า Luxury ในประเทศไทยกลยุทธ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันค่ะ
และวันนี้พาไปติดตามดูสถิติของ MV เพลง Rockstar น้องลิซ่าด้วยนะคะ ไปไกลขนาดไหนแล้วและผู้ประกอบการย่านถนนเยาวราชแสดงความคิดเห็นอย่างไร วันนี้มาดูข้อมูลพร้อมกันด้วย แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ ช่วงนี้คุณผู้ชมมาเริ่มต้นด้วยแผนการของ ZEEKR กันสักหน่อยนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายรถยนต์สัญชาติจีนที่พร้อมบุกเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะมีการเปิดตัวไปแล้วสำหรับรุ่นแรกที่จะนำมาทำตลาดก็คือ ZEEKR X นะคะซึ่งจะมาด้วยกัน 2 รุ่นด้วยกันค่ะ ซึ่งเขาบอกเลยไม่แข่งขันด้วยการแข่งด้วยราคานะคะ แต่พร้อมที่จะบุกเข้าไปในตลาดแบบ premium mass นั่นเองเริ่มต้นราคาอยู่ที่สักล้านกว่าๆมีความเชื่อมั่นด้วยนะคะ ว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยเนี่ยยังคงไปต่อได้อีกไกลในระยะยาวค่ะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับแบรนด์ ZEEKR ให้ดีกันมากขึ้นสักนิดนะคะ โดยเจ้าของแบรนด์ก็คือบริษัท ZEEKR Intelligent Technology ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าภายใต้ GeelyHoldingGroup ค่ะ ZEEKR ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2564 ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์และพัฒนายานยนต์พลังงานไฟฟ้าระดับพรีเมียม luxury ซึ่งชื่อของแบรนด์ ZEEKR ก็ประกอบไปด้วยอักษร Z แล้วก็ E นะคะ ซึ่งมาจากคำว่า Zero ค่ะ หมายถึงจุดเริ่มต้นของความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถัดมาก็คือตัว E อีกตัวย่อมาจาก Evolving the Electric Era นะคะ และ KR ก็ย่อมาจากคริปตอนซึ่งเป็นชื่อของก๊าซหายากที่เปล่งแสงเมื่อถูกไฟฟ้า โดยเมื่อ The Dawn Logo ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แทนแสงแรกของวันที่ทอดยาวข้ามกาลเวลา เชื่อมโยงปัจจุบันและอนาคต ความเป็นจริงและความฝัน เป็นแสงแห่งรุ่งอรุณที่ส่องประกาย และก็สร้างแรงบันดาลใจค่ะ โดยที่ ZEEKR เขาได้ใช้เวลา 29 เดือนหลังจากการเปิดตัวส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าได้มากกว่า 240,000 คันทั่วโลก และในปีนี้เองก็ประสบความสำเร็จในการเสนอขายหุ้น IPO และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กแล้วค่ะสำหรับการเข้ามารุกตลาด EV ในไทยก่อนหน้านี้ ZEEKR ได้ส่งรถรุ่นต่างๆ เข้ามาอวดโฉมในงานมอเตอร์โชว์ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว และล่าสุดก็ได้ประกาศเปิดตัวขยายตลาดในไทยอย่างเป็นทางการนะคะ พร้อมกับการเปิดตัวรถ EV รุ่นแรก ที่จะนำเข้ามาทำตลาดก็คือ ZEEKR X ที่มีระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแพลตฟอร์ม SEA ค่ะโดย ZEEKR X เป็น SUV หรูขนาดกระทัดรัดนะคะ ก็ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์คนเมืองในปัจจุบัน นำมาทำตลาดในไทย 2 รุ่นด้วยกันได้แก่รุ่น Standard มาพร้อมมอเตอร์เดี่ยวระบบขับเคลื่อนล้อหลังให้กำลังการขับขี่ 272 แรงม้า และระยะทางในการขับขี่ต่อการชาร์จ 1 ครั้งไกลถึง 540 กิโลเมตร ตามมาตรฐานของ NEDC สนนราคารุ่นนี้อยู่ที่ 1,199,000 บาทค่ะและสำหรับรุ่น Flagship ซึ่งโดดเด่นด้าน Performance มาพร้อมกับมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้กำลังสูงถึง 428 แรงม้า และระยะทางการขับขี่อยู่ที่ 470 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ราคาเขาอยู่ที่ 1,349,000 บาทค่ะ
คุณเป่าช่วงเฟยประธานฝ่ายภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ CKR Intelligent Technology บอกว่า ZEEKR ตั้งเป้าหมายที่จะขึ้นเป็นผู้นำนะคะในตลาดกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียม luxury ในไทยค่ะ ก็จะจำหน่ายผ่าน dealer ในไทยรายใหญ่ 6 รายด้วยกัน ล่าสุดก็มีโชว์รูมหรือที่เรียกว่า ZEEKR House 14 แห่งแล้วนะคะ จะขยายเพิ่มเป็น 20 แห่งภายในปีนี้ ซึ่งก็จะครอบคลุมทั่วไทยนั่นเองค่ะสำหรับการมาเปิดตลาดปีแรกในไทยบอกว่าเน้นไปที่การสร้างแบรนด์ ZEEKR ให้เป็นที่รู้จักกับคนไทยก่อนนะคะ ก็นำรถ 2 รุ่นเข้ามาทำตลาด รุ่นแรกเปิดตัวแล้วค่ะ ก็คือ ZEEKR X ซึ่งคาดว่าเริ่มต้นส่งมอบได้สิงหาคมนี้นะคะ และรุ่นก็คือ ZEEKR 009 MPV พลังงานไฟฟ้า บอกว่าจะเปิดตัวประมาณกันยายนนี้ละค่ะ ตั้งเป้ายอดขาย 2 รุ่นนี้ปีนี้อยู่ที่ประมาณสัก 2,000 คันด้วยกัน ซึ่งการเปิดให้จองสิทธิ์ไปตั้งแต่มอเตอร์โชว์พบว่า 2 รุ่นมียอดจองสิทธิ์กว่า 400 คันแล้วค่ะ ผู้บริหารบอกว่าเรื่องสงครามราคาที่เกิดขึ้นในไทยตอนนี้ คาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกไม่นานก็น่าจะจบลงค่ะ โดยการลดราคาเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นการไม่รับผิดชอบต่อลูกค้า และก็จะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น และยังเป็นการทำลายระบบนิเวศของรถยนต์ทั้งหมดด้วยค่ะสำหรับ ZEEKR เองบอกว่าจะไม่เข้าไปเล่นสงครามราคาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะเชื่อว่าการทำตลาดที่ดี คือการส่งมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า คิดว่าควรจะเน้นไปที่คุณภาพและบริการหลังการขายมากกว่าค่ะ นอกจากนี้ยังเชื่อมั่นว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของไทยในระยะยาวจะขยายตัวต่อไปได้ เห็นได้จากการคาดการณ์ของ TTB Analytics ค่ะ ที่ประเมินยอดขายรถ EV ในปีนี้ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 103,182 คัน หรือขยายตัวร้อยละ 36.3 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา และจะทำให้ส่วนแบ่งตลาดรถ EV เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 13.4 ของยอดขายรถยนต์ทั้งหมด และก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าที่ร้อยละ 9.8 ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปฟังมุมมองเนี่ยโอกาสการเข้ามาบุกตลาดรถยนต์ในประเทศไทยเป็นอย่างไร แล้วก็เป้าหมายที่บอกว่าต้องขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งคืออะไรยังไงไปติดตามกันค่ะ
ปัจจุบันน่าจะมีหลายปัจจัยอย่างเช่นเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็ส่วนของการเงินทางธนาคารปล่อย leasing finance อะไรหลายอย่างที่ทำให้ตลาดอาจจะเกิดเป็นขึ้นขึ้นลงลงบ้างนิดหนึ่ง แต่ผมว่าแนวโน้มมาที่เปลี่ยนมาจากการใช้งานของ ICE เปลี่ยนเป็น EV อะครับแต่มันยังได้ไม่ได้เปลี่ยน ซึ่งปีที่แล้วเนี่ย EV จะอยู่ที่ประมาณ 10%แล้วมีกลยุทธ์ของรัฐบาลตั้งเป้าไว้ 30-30 ก็ภายในปี 2030 จะมี ของ EV อะครับสัดส่วนไว้น่าจะมากกว่า 30%ผมว่าน่าจะเร็วกว่านั้น เร็วกว่าปี 2030 เพราะว่า ในของการ demand นะครับ ลูกค้าตรงนี้มีความเข้าใจ ในของ EV มากขึ้นพอสมควร อันที่สองการ supply ครับเราจะมีหลายโมเดลหลายรุ่นเข้าถึงหลาย segment ซึ่งจะเริ่มต้นที่ SUV แล้วก็เราพอจะมี MPV รถตู้ แล้วอาจจะมีกระบะเป็น EV ครับ เลยจะทำให้ ตัว process ที่จะ สัดส่วนของ EV มากขึ้น ได้เร็วกว่าที่เราคาดคิดไว้ คิดว่ายังต้องพัฒนาเพิ่มเติมส่วนของ infrastructure นิดหนึ่ง ก็คือตอนนี้ จุดการชาร์จ charging station ยังอาจจะยังไม่พอเพียง ZEEKR เรามีแบรนด์ของ charging ของเราเอง ชื่อว่าเป็น VRAM ซึ่งวันนี้เราก็จะแนะนำ ตัวแบรนด์ของ charging charger ให้รู้จักด้วยเหมือนกัน พร้อมที่เราจะเปิดตัวตัว ZEEKR X สำหรับหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดที่เป็นของลูกค้าไอ้ของผู้แทนจำหน่ายที่เป็น ZEEKR House ที่เป็นโชว์รูมก็จะติดตั้งกับตัว VRAM Charger ซึ่งเป็น High Voltage เป็น DC ด้วยเหมือนกัน จะตามที่โชว์รูมไว้ก่อน ซึ่งปัจจุบันเรามี 14 น่าจะค่อยๆ ขยายถึง 20 ครับผม แล้วในเวลาเดียวกันเราก็จะร่วมกับอย่างเช่นพันธมิตรปตท MEA การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วน ผู้ผลิตส่วนผลิตด้วยเหมือนกัน ซึ่งคือของรุ่นของ ZEEKR สามารถชาร์จได้ ทุกสถานีไม่ติดขัดไม่มีปัญหา ซึ่งลูกค้าไปที่ไหนก็ต้อง สามารถหายห่วงได้ สามารถชาร์จได้ เราไม่ได้ตั้งเป้าไว้มาก ก็คือเราจะคิดว่าให้ลูกค้ามีประสบการณ์ยอดเยี่ยม อันนี้สำคัญมากที่สุด ที่สำคัญก็คือตัวหนึ่งคือผลิตภัณฑ์ของเรา มันค่อนข้างจะมีความพรีเมียม ที่ลูกค้าเนี่ยผมไปด้วยมีการมีสไตล์ดีไซน์ การออกแบบความปลอดภัย และก็สมรรถนะการ performance ซึ่งลูกค้าจะคิดว่ามันดีนะ แล้วอันที่สองก็คือบริการหลังการขายที่เตรียมความพร้อมทั้ง dealer ของเรา แล้วก็ ZEEKR เราเอง ที่ลูกค้าเนี่ยใช้แล้วไม่มีปัญหาสำหรับบาง segment นะครับ ก็อย่างเช่น SUV ซึ่งเราคิดว่าตรงนี้ส่วนใหญ่ที่จะมาเปิดตัวที่ไทย SUV ก็ มากพอสมควรน่าจะเป็นการแข่งขันแรงครับ และบาง segment อย่าง MPV กระบะ แล้วยังหลาย segment อยู่ ก็คือตอนนี้ยังไม่มี EV เลย ครับ ก็คือ ZEEKR เนี่ยเราพร้อมจะเปิดทั้ง SUV และ MPV ด้วยภายในปีนี้
ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ก่อนเปิดตัวรุ่นแรกก็ประเดิมมาด้วย SUV ด้วย แล้วก็เป็นกลุ่มของ Luxury Premium ด้วยค่ะ
เดี๋ยวติดตามกันเพราะว่าเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็มีหลากหลายค่ายนะที่เข้ามาทำตลาดในไทยปีนี้
ค่ะ
ปลายปีนี้น่าจะได้เห็นความคึกคักเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็การเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆจากหลากหลายค่ายด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรายังอยู่กับเรื่องราวของโลก EV นะ แต่พาคุณผู้ชมขยับมาดูความคิดเห็นมุมมองของ Great Wall Motor กันบ้างดีกว่านะคะ คือช่วงเวลานี้เนี่ยประเทศไทยเราเข้าสู่ช่วงของฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ฝนก็ตกแทบจะทุกวันแบบนี้หลายคนกังวลค่ะ เรื่องของการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า เพราะว่าหัวใจสำคัญของมันก็คือแบตเตอรี่นี่เองนะคะ ล่าสุดในฝั่งของ Great Wall Motor เลยออกมาสร้างความเชื่อมั่นนะคะ บอกว่าสำหรับเจ้าเหมียวไฟฟ้า ORA เนี่ยไม่หวั่นแม้วันฝนตกค่ะ ถึงแม้ว่าจะต้อง ลุยน้ำท่วมในระดับสูงนะคะเขาบอกว่าให้ขับด้วยความเร็วต่ำแล้วก็คงที่หลีกเลี่ยงการจอดรถในที่น้ำท่วมนานๆอย่างนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหานะคะโดยที่ผู้ขับขี่สามารถใช้งานเจ้าเหมียวไฟฟ้าทุกรุ่นจาก Great Wall Motor ได้ตามปกติค่ะทั้งส่วนของมอเตอร์แบตเตอรี่แล้วก็อุปกรณ์เชื่อมต่อระบบไฟฟ้าต่างๆภายในตัวรถได้รับการปกป้องด้วยฉนวนไฟฟ้าระบบภายในยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับไฟฟ้ารั่วและก็ระบบป้องกันการลัดวงจรลงดินด้วยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่ในช่วงฤดูฝนค่ะการออกแบบที่ทนทานต่อสภาพอากาศของรถยนต์ไฟฟ้าทุกคันเขาบอกว่าได้ผ่านการทดสอบ IP Rating Ingress Protection มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งระดับ IP นี่แหละจะแสดงให้เห็นถึงค่ามาตรฐานการป้องกันน้ำและฝุ่นเข้าในตัวแบตนะคะโดยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นปัจจุบันคือถูกกำหนดระดับมาตรฐานนะอยู่ที่ IP 67 มีประสิทธิภาพคือป้องกันน้ำท่วมสูงไม่เกิน 1 เมตรคุณผู้ชมภายในเวลาคือไม่เกิน 30 นาทีและสามารถลุยน้ำท่วมลึกได้ 40 เซนติเมตรแต่ต้องพูดคำนี้ก่อนนะคะว่ากรณีที่ต้องลุยน้ำท่วมบางครั้งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะให้ขับขี่ด้วยความเร็วต่ำและคงที่หลีกเลี่ยงการจอดรถนานๆเนื่องจากความเสียหายอาจเกิดขึ้นจากน้ำที่ซึมเข้าตัวรถและทำให้ตัวรถเกิดความเสียหายและไม่ว่าจะขับรถประเภทใดบอกเลยว่าควรจะหลีกเลี่ยงการลุยน้ำเมื่อมีความสูงตั้งแต่ 30 เซนติเมตรเพื่อป้องกันรถยนต์จากความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้คราวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ยินข่าวคราวแล้วบอกว่าอ้าวฝนตกจอดรถไว้หน้าบ้าน
ค่ะ อืม
นะแล้วเป็นรถไฟฟ้านะ แล้วอ้าวสุดท้าย รถเสียเพราะว่าแบตเตอรี่มันอยู่ข้างท้าย
ค่ะ อืม
พูดง่ายคุณผู้ชมไม่ว่ารถยนต์ไฟฟ้าค่ายไหน จอดแช่ในระดับน้ำที่สูงเกิน 30 นาทีเป็นอันตรายนะคะไม่มีใครบอกคุณว่าโอ้โหลุยได้หมดตลอดเวลาทุกชั่วโมงไม่ใช่นะอันนี้เลยเป็นเรื่องราวที่นำมาบอกกันว่าโอเคถ้าเป็นสถานการณ์ฝนตกปกติได้แต่ถ้าน้ำท่วมสูงแล้วจอดแช่นาน
ค่ะ อืม ค่ะ
คันไหนก็ไม่รอดค่ะ
รถทุกประเภทก็มีข้อดีข้อเสียมีวิธีการใช้งานแตกต่างกันไปนะคะนี่แหละค่ะก็เป็นความรู้นำมาแบ่งปันกันก่อนการใช้งานพาไปเที่ยวกันต่อดีกว่าค่ะกับสถานที่นี้นะที่ไม่ว่าฝนจะตกน้ำจะท่วมยังไงคนเยอะเหลือเกินนะคะช่วงหลังมานี้เยอะกว่าเดิมอีกค่ะตั้งแต่น้องลิซ่าลาลิสามาโรบาเนี่ยได้ออก
ใช่ ค่ะ อืม
MV เพลงและปรากฏว่าส่วนหนึ่งของ location ในการถ่ายทำมาอยู่ที่นี่นะคะย่านเยาวราชค่ะก็เป็นอานิสงส์กับผู้ประกอบการร้านค้าแถวนั้นไปด้วยนะคะล่าสุดเนี่ยในฝั่งของร้านทองโซเส้งเฮงก็เลยมีการขึ้นป้ายขอบคุณน้องลิซ่าลาลิสามโนบาลนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของถนนเยาวราชค่ะ ร้านทองโซเซ้งเฮงถนนเยาวราชได้ขึ้นป้าย Rockstar 2 ภาพนะคะคือภาพเปิดตัว
อืม
MV Rockstar และภาพที่ 2 เป็นภาพที่ลิซ่าเดินผ่านห้างขายทองโซเซ้งเฮง พร้อมกับข้อความระบุค่ะว่า Thank you our rockstar for uplifting the soft power of Thailand นะคะ ขอบคุณ rockstar ของพวกเราที่ช่วยยกระดับ soft power ของประเทศไทย ซึ่งทางร้านก็ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อขอบคุณลิซ่าค่ะ ที่ใช้ถนนเยาวราชเป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง Rockstar จนนักท่องเที่ยวต่างชาติตามรอยมาเที่ยวกันมาเช็คอินกันเยอะเลยนะคะ และก็ยังช่วยยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วยค่ะ
คือจุดนี้แหละเป็นจุดที่น้องลิซ่ายืนอยู่นะคือตอนนี้นะทั้งคนไทยต่างชาติไปเช็คอินกันพุบพับเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และอย่างที่บอกว่าทางกทมเองก็ต้องบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าไปยืนถ่ายรูปตรงนั้นเพราะเดี๋ยวการจราจรมันจะติดขัด
อืม อันตรายด้วย
ขอความร่วมมือเห็นไหมขึ้นบอกเป็นบิลบอร์ดก็ว่าได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดใหญ่นะซึ่งทีมข่าว
อืม
TNN ออนไลน์ก็ไปถ่ายภาพมาช่างภาพนี้ก็เลยจะเห็นนะว่ามี2ภาพด้วยกันภาพขวาแล้วก็ภาพซ้ายและล่าสุดเพลงนี้แหละค่ะ
ค่ะ
Rockstar สร้างประวัติศาสตร์ต่อเนื่องนะคะเพราะว่ากวาดยอดวิวทะลุ100 ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่ปล่อย
โอ้ค่ะ
MV ตัวเต็มไปย้อนกลับไปคือ 28 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาเมื่อเวลา 7 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยตอนนั้นโอ้โห Rockstar กันสุดๆไปเลยไม่เพียงเท่านั้นค่ะยังติดเทรนด์ฮิตใน YouTube อันดับ 1 กว่า 20 ประเทศทั่วโลกนะคะและก็อยู่อันดับ 1 บน Apple Music สหรัฐอเมริกาในหมวดเพลง K-pop ด้วยนะคะยังคงสร้างประวัติศาสตร์ต่อเนื่องสำหรับเต้าลิศของเรา
ค่ะ นี่แหละโอ้หลายๆคนดีใจนะคะ รวมไปถึงผู้ประกอบการแน่นอนละว่าโอ้นักท่องเที่ยวแห่กันมาเยอะแน่นอน
คือวันนี้เนี่ยเพลง
ค่ะ
Rockstar ยังฟังยังแบบว่าสนุกสนานอยู่เมื่อวานต้องบอกแบบนี้ใครดูประกวดนางงาม
ค่ะ ใช่ อ๋อ
ก็มีเพลงนี้ไปอยู่บนเวทีแล้วก็นางงามเดินแบบ
ค่ะ อืม
สนุกสนานแล้วก็ดูแบบเป็นมี power จริงๆ
ค่ะ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจและซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงเวลานี้เราไปพักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าติดตามกันหน่อยค่ะกับ Unilever ค่ะ ปรากฏว่ากลายมาเป็นอีกหนึ่งบริษัทระดับโลกที่เตรียมปลดพนักงานนับพันรายแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้ามีรายละเอียดนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ เราพบกันที่ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เริ่มต้นวันจันทร์อีกแล้วค่ะ สดใสสดใสนะคะ วันนี้เหมือนจะมาพร้อมฝนหรือเปล่านะคะ ขมุกขมวยอีกแล้วนะคะหน้าฝน
ก็หน้าฝน
โอ้โห
หน้าฝน
เผื่อเวลาเดินทางระมัดระวังอย่าโดนฝนตกกันนะคะ
ใช่แล้วอย่างที่บอกไปว่าคนขับขี่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย
อืม
เขากังวลเรื่องของแบตเพราะว่าแบตอย่างที่บอกมันเป็นหัวใจ
ค่ะ
เนาะคือแต่ละค่ายเนี่ย คือเพนว่า สัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาคือก่อนหน้านี้มันก็จะมีข่าวคราวอะไรออกมาอ่ะก็มีข่าวของ
ค่ะ
MG เป็นเรื่องของว่ารับประกันแบตตลอดอายุการใช้งาน
อืม ค่ะ
อยู่ดีก็โผล่มาโอ้เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่นะ
เออ
คนก็โอเคก็เริ่มแบบลดกังวลขนาดเดียวกันอ่ะค่ายต่อไปเอ๊ะเราดูซิแต่ละค่ายเขาจะออกกลเม็ดอะไรออกมา
อื ม
อ่ะ เกรทวอลล์มอเตอร์ เขาบอกว่าของเขาลุยฝนได้นะเจ้าเหมียวไฟฟ้าของเขา
สร้างความเชื่อมั่น อ๋อ
ORA Good Cat
ไม่ หวั่นแม้วันฝนมาก
แต่ไม่หวั่นแม้วันฝนมาแต่จอดแช่นานๆฉันไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะถ้าท่วมมิดล้อขนาดเนี้ย
คือ เข้าใจว่าคืออันดับแรกเนี่ยคือเขาขับได้เขาลุยฝนได้แต่ลุยฝนเยอะๆเกินค่ามาตรฐานที่เขา
เออ ค่ะ อืม
ได้มีคอมมิตไว้อะ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ถูกไหมก็คือก็เลยบอกว่าไอ้ข่าวเมื่อกี้เนี่ยโอเคเจ้าเหมียวลุยฝนได้มาจากเขาเนี่ยแต่เขาก็เป็นพารากราฟหลังๆที่บอกว่าแต่มันอยู่บนข้อจำกัดของเขานะว่าถ้าสมมติน้ำมันลึกอ่ะพี่รู้ลึกแบบ
อืม อืม ค่ะ
เต็มล้อโอเคอาจจะไปอ่ะแต่ก็มีเห็นไหมคะว่าบอกว่าให้ขับอย่างคงที่
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเร็วเพราะว่าแต่เพนก็ไม่รู้เรื่องรถจริงๆอะแต่ปกติถ้าเป็นรถสันดาปอะ คือบางคนก็บอกให้เหยียบคันเร่งเหรอน้อง
อืม
ให้เหยียบคันเร่งแล้วเหมือนกันรีบไปอะแล้วอย่าลดรถแล้วเดี๋ยวมันเข้าหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่มีความเชี่ยวชาญ
อ๋อ อันเนี้ยไม่แน่ใจแล้วเออเทคนิคแต่ละแบบ
เพราะว่าถูกป่ะสำหรับประเทศไทยฝนตกน้ำท่วมถูกป่ะแต่สำหรับเจ้ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราก็ไม่รู้เข้าไปอีกแต่ว่าอะทางค่ายเขาก็บอกว่าแบบว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายว่าคือยูถ้ายูเกิน30นาทียูต้องรีบเอารถยูไปไหนก็ได้อะที่มันจะจอดแช่อย่างนั้นไม่ได้ถ้าท่วมแบต
โอ
ไม่รอด้
นี่ล่ะค่ะ
เนาะ อ่ะก็เป็นความรู้
รู้ให้เท่าทันนะคะเดี๋ยวไปดูเรื่อง Unilever กันต่อวันนี้ขอบคุณนะคะ
<laughs> มาฝากกัน ขอบคุณทุกช่องทางค่ะในการติดตามค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา7-Eleven
Unilever ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านสินค้าอุปโภคบริโภคระดับโลกได้มีแผนนะคะเตรียมที่จะปลดตำแหน่งงานมากถึง1ใน3ของสำนักงานทั่วยุโรปเลยค่ะภายในปี 2568 นะคะคิดเป็นจำนวนก็มากถึง 3,200 คนละคุณผู้ชมที่น่าจะได้รับผลกระทบนะคะนี่ก็เป็นแผนการส่วนหนึ่งที่ออกมาจากทาง CEO ละค่ะเพื่อที่จะ ฟื้นการเติบโตของบริษัทนั่นเองซึ่งคุณไฮชูมักเกอร์ CEO ของ Unilever ซึ่งเข้ามารับช่วงต่อเมื่อปีที่แล้วได้วางแผนในเดือนตุลาคมเพื่อเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนกลับคืนมาค่ะหลังจากที่ทำผลงานได้ไม่ดีนักในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะจนกระทั่ง Unilever ได้บอกกับผู้บริหารระดับสูงเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าจะมีการปลดพนักงานมากถึง 3,200 ตำแหน่งในยุโรปภายในสิ้นปี 2568 โดยโฆษกของ Unilever ได้กล่าวในอีเมลว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ บริษัทจะเริ่มกระบวนการเจรจากับพนักงานที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ
การปรับลดพนักงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานที่ประกาศเมื่อเดือนมีนาคม ซึ่งจะทำให้เกิดการลดพนักงานโดยรวมแล้วมากถึง 7,500 คนเลยทีเดียวนะคะ คอนสแตนตินา ทริบูค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล ได้พูดระหว่างการสนทนาทางวิดีโอคอลนะคะ บอกว่าคาดการผลกระทบสุทธินะที่จะเกิดขึ้นในยุโรปนับจากปัจจุบันจนถึงสิ้นปี 2568 น่าจะอยู่ที่ 3,000 ถึง 3,200 ตำแหน่งค่ะ ด้านเฮอร์แมน ช็อกเกเบิร์ก หัวหน้าสภาแรงงานแห่งยุโรปของ Unilever ก็บอกในจดหมายถึงสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะบอกว่ามาตรการเหล่านี้คือการปรับลดพนักงานที่ใหญ่ที่สุดของ Unilever แล้วนะคะ ถ้านับตลอดช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาเลยทีเดียว Unilever เองได้ดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อที่จะเขย่าธุรกิจค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการฟื้นฟูการเติบโต เมื่อเดือนมีนาคมบริษัทประกาศว่าจะแยกธุรกิจไอศครีมถ้ายังจำกันได้ซึ่งประกอบด้วยแบรนด์ยอดนิยมอย่าง
ค่ะ
Magnum หรือว่า Ben & Jerry นะคะ แจ็คมาตินค่ะ ผู้จัดการ portfolio ของ Oberon Investment ได้บอกถึงมุมมองของผู้ถือหุ้นธุรกิจที่มีผลต่อการดำเนินงานต่ำกว่าจำเป็นต้องมีการพลิกฟื้นอย่างชัดเจนนะซึ่งการขยายธุรกิจไอศครีมนับเป็นก้าวแรก แต่ความเคลื่อนไหวเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ได้บ่งบอกถึงการทำสิ่งที่จำเป็นเพิ่มเติม เพื่อที่จะส่งมอบคุณค่าให้กับผู้ถือหุ้นนั่นเองนะคะ ก็คือเรียกความเชื่อมั่นแหละให้กับ
ค่ะ
ผู้ถือหุ้นนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยก็ต้องทำทุกวิถีทางปรับองค์กรให้ผู้ถือหุ้นได้มีความเชื่อมั่นนะขณะเดียวกันตัวพนักงานเองตอนนี้ก็
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ยังไงดี เพราะว่าเดี๋ยวรอเริ่มสัปดาห์หน้าเนาะจะมีการพูดคุยละ
ค่ะ อืม และเป็นบริษัทขนาดใหญ่เลยผู้ได้รับผลกระทบก็จำนวนมากแบบนี้นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมพามาปิดท้ายกันด้วยข่าวคราวใกล้ตัวกันหน่อยเกี่ยวกับภัยออนไลน์นะคะเพราะว่ามีการออกมาพูดถึงรายงานค่ะจากทาง
ใช่
ETDA หรือว่าสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะเขาบอกว่าในช่วงครึ่งแรกของปีนี้เนี่ยปรากฏว่ามีการร้องเรียนถึงเคสเกี่ยวกับการหลอกลวงซื้อขายออนไลน์เว็บผิดกฎหมายแล้วก็แก๊ง call center ระบาดหนักเลยนะคะครองแชมป์3อันดับแรกค่ะคุณชัยชนะมิตรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า ETDA ได้เปิดเผยว่าภัยออนไลน์เป็นปัญหาใหญ่ในยุคดิจิทัลค่ะโดยจากสถิติการรับแจ้งเรื่องร้องเรียนผ่านศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์หรือว่า 1212 ETDA ช่วงครึ่งปีแรกระหว่างเดือนมกราคมจนถึงพฤษภาคมของปีนี้พบว่ามีผู้บริโภคร้องเรียนปัญหาออนไลน์ผ่านช่องทางต่างๆทั้งหมด 11,629 เรื่องโดยเรื่องที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดก็คือปัญหาซื้อขายออนไลน์ค่ะอย่างเช่นอาหารเครื่องดื่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าคิดเป็นร้อยละ 5.67 นะคะ รองลงมาก็คือปัญหาเว็บไซต์ผิดกฎหมายอย่างเช่นเว็บพนันร้อยละ 35.38 ส่วนปัญหาอื่นๆที่พบอีกร้อยละ 18.95 จะมีทั้งในเรื่องของปัญหาการหลอกลวงลงทุน หลอกให้ทำงานออนไลน์ และก็ปัญหาการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยค่ะ
ซึ่งถ้าหากเทียบปี 2566 ช่วงเวลาเดียวกันนะพบว่าสถิติการรับเรื่องปัญหาออนไลน์ในปี 2567 ลดลงจากปีก่อนหน้ามากกว่าครึ่งนะคะ โดยในปี 2566 พบปัญหาร้องเรียนทั้งหมดคือ 24,212 เรื่อง แม้ว่าตัวเลขในภาพรวมจะลดลงอันเนื่องมาจากการยกระดับการทำงานในการรับเรื่องร้องเรียนและการให้การช่วยเหลือค่ะส่งต่อของศูนย์ 1212 เอ็ดด้าที่ได้บูรณาการร่วมมือในการทำงานแบบเชิงรุกร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทั้งภาครัฐและเอกชนเองแต่ถ้าหากไปลงลึกคุณผู้ชมพิจารณาปัญหาที่พบการร้องเรียนมากที่สุด 2 อันดับแรกที่ยังคงครองแชมป์ต่อเนื่องนะทั้งปี 2566 และปีนี้ก็คือปัญหาซื้อขายออนไลน์ค่ะแล้วก็ปัญหาเว็บไซต์ผิดกฎหมายขณะที่เดือนพฤษภาคมนี้ค่ะปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และ SMS หลอกลวงระบาดหนักค่ะแล้วก็ได้รับการพูดถึงอย่างมากในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียด้วยค่ะ
ซึ่งสำหรับประชาชนหรือว่าผู้บริโภคที่ประสบปัญหาจากการใช้บริการแพลตฟอร์มดิจิทัลหรือว่าถูกหลอกลวงทางออนไลน์ สามารถร้องเรียนและก็ขอรับคำปรึกษาเพื่อให้ตนเองเข้าถึงกระบวนการดูแลช่วยเหลือได้เร็วขึ้นนะคะ ได้ที่สายด่วนของศูนย์ 1212 ETDA ที่เบอร์ 1212 เลยค่ะ
คือตอนนี้เพนรู้สึกว่าภาครัฐหลากหลายหน่วยงานเพราะไม่มีแค่เอด้าเนาะหลากหลายหน่วยงานก็พยายามที่จะช่วยเหลือแล้วก็รับข้อร้องเรียนเรื่องไหนที่
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเหมือนกับมันทันท่วงทีได้
อืม
มันก็เร็วเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างตัวเรื่องล่าสุดในกฎหมายที่บอกว่าสามารถที่แกะกล่อง
อ่าค่ะ
รับสินค้าออนไลน์เก็บเงินปลายทางได้ก่อนอันนี้เห็นบอกล่าสุดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยมีการออกไปทำผลสำรวจ
อืม
ประชาชนพอใจแล้วก็ดีใจว่ามีกฎหมายนี้ออกมารองรับเห็นไหมว่าเป็นว่าคือมันก็ต้องแบบอยู่ด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
เราจะไม่ตัดไปเลยออนไลน์มันเป็นไปไม่ได้มันกลายเป็นชีวิตประจำวันเราไปแล้ว
ค่ะ คือเทคโนโลยีมันเข้ามาก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันประชาชนก็เรียนรู้ในภาครัฐก็ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ออกมาตรการต่างๆมาช่วยให้การใช้ชีวิตของประชาชนนั้นปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในการตลาดเงินล้านประจำวันนี้นะคะกลับมาพบกับเราได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมเลยค่ะ
ใช่ อืม
11 นาฬิกาวันนี้แอมมี่คุณเพมพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
True ทั่วไทยทั่วถึงทุกคน สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ dtac เร็วแรงลื่นไหลไม่สะดุด แคมเปญเข้าถึงใจคนทุกพื้นที่ผ่านคำขวัญของดีประจำจังหวัด โดยมีพรีเซนเตอร์อย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาเป็นตัวแทนมหาชน เพื่อนำเสนอจุดเด่นของแต่ละจังหวัดสุด very ไทย และชูจุดขายที่ไม่ซ้ำใครผ่าน costume สุดอลัง ตอกย้ำความเป็นผู้นำสัญญาณอันดับหนึ่งของ True ที่ต่อให้อยู่จังหวัดไหนๆก็เร็วแรงลื่นไหลไม่สะดุด